สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลันลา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 ลันลา โอลันลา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 ลันลา สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับคุณครูปามในกิจกรรม นิทานส่งเสริมกระบวนการคิด แต่เอ๊ะคุณครูปามจะยังไม่บอกนะคะ ว่านิทานของครูปามเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร วันนี้ค่ะคุณครูปามนะคะนำภาพปริศนามาให้เด็กๆได้ทายกัน เอ๊ะภาพปริศนาของครูปามจะเกี่ยวข้องอะไรกับนิทานนะ เด็กๆอยากรู้หรือยังคะ ถ้าเด็กๆอยากรู้เราไปทายภาพปริศนากันได้เลยค่ะ ต่อไปเรามาเปิดภาพปริศนากันนะคะเด็กๆ คุณครูปามขออนุญาตเปิดภาพปริศนาเองนะคะ ภาพที่1ค่ะคุณครูปามนะคะ จะเปิดเป็นพี่กระต่ายนั่นเอง ขออนุญาตเปิดเป็นพี่กระต่ายนะคะ ชึบ เด็กๆเห็นอะไรหรือยังคะ ยังไม่เห็นเลยค่ะ งั้นคุณครูปามนะคะ ขออนุญาตเปิดเป็น พี่แกะนั่นเองค่ะ นี่เลย เอ๊ะเป็นภาพอะไรนะ ชึบ เด็กๆเห็นอะไรหรือยังคะ มีใครทายถูกหรือยังคะ ว่าภาพปริศนาที่คุณครูปามนำมา เป็นภาพอะไร โห ยังไม่มีใครทายถูกเลยใช่ไหมคะ เอ๊ะ แต่ภาพนี้ค่ะที่เราเปิดมาเด็กๆเห็นอะไรคะ โห เป็นเหมือนตาเลยใช่ไหมคะ กลมๆ โอ้ แต่เด็กๆยังทายไม่ถูกงั้นคุณครูปามนะคะ ขออนุญาตเปิดภาพปริศนาออกทั้งหมดเลยค่ะ นี่เลย เอ๊ะ เด็กๆเริ่มทายถูกแล้วใช่ไหมคะ ว่าภาพปริศนาของครูปามเป็นภาพอะไร มีเด็กๆหลายคนทายถูกแล้วค่ะ ว่าภาพปริศนาของครูปามเป็นภาพอะไร เก่งมากๆเลยค่ะ เป็นภาพรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง ค่ะเด็กๆหลังจากที่เราได้เปิดภาพปริศนาไปแล้วนะคะ เด็กๆคิดว่าภาพที่คุณครูนำมาคือภาพอะไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ คือภาพรูปสามเหลี่ยมนั่นเอง และเด็กๆคิดว่าภาพที่คุณครูนำมามีลักษณะเป็นอย่างไรคะ ถูกต้องแล้วค่ะ มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม มีด้าน3ด้าน มีมุม3มุมนั่นเอง ต่อไปนะคะ คุณครูปามก็จะเล่านิทานให้เด็กๆได้ฟังกัน มีชื่อเรื่องว่าสามเหลี่ยมผจญภัยนั่นเอง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เราไปฟังนิทานกันได้เลยค่ะ นิทานเรื่องสามเหลี่ยมผจญภัย กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีครอบครัวอยู่ครอบครัวหนึ่ง ชื่อว่าครอบครัวสามเหลี่ยมหรรษา มีสมาชิกประกอบด้วย พ่อ แม่ ลูก ทั้งสามอาศัยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ครอบครัวสามเหลี่ยมชอบเล่นด้วยกันอย่างสนุกสนาน บางวันก็เล่นแปลงกายเป็นภูเขา บางวันก็เล่นขี่หลังกันจนกลายเป็นต้นไม้สูงใหญ่ คล้ายกับต้นคริสต์มาส วันหนึ่งขณะครอบครัวสามเหลี่ยมกำลังเล่นด้วยกันอย่างเพลิดเพลิน ทันใดนั้น ท้องฟ้าก็มืดครึ้ม และเกิดฝนตกหนัก มีลมพายุโหมกระหน่ำ และแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น ลมพายุได้พัดลูกสามเหลี่ยมลอยขึ้นไปบนท้องฟ้า พ่อแม่สามเหลี่ยมคว้าตัวลูกสามเหลี่ยมไว้ไม่ทัน ลูกสามเหลี่ยมล่องลอยไปกับสายลม พายุได้พัดพาลูกสามเหลี่ยมไปตกยังแม่น้ำสายหนึ่ง ลูกสามเหลี่ยมหันมองไปรอบตัว แต่ไม่เจอใครเลย ลูกสามเหลี่ยมจึงออกเดินทางตามหาพ่อแม่ สามเหลี่ยมได้เจอวงกลมนั่งเศร้าอยู่เพียงลำพัง อยู่บนยอดเขา วงกลมจึงชวนสามเหลี่ยมเล่นด้วยกัน สามเหลี่ยมวิ่งเล่นกับวงกลมบนยอดเขาอย่างเพลิดเพลิน และสามเหลี่ยมก็พลัดตกลงจากยอดเขา วงกลมช่วยสามเหลี่ยมไว้ไม่ทัน จึงได้แต่มองด้วยความตกใจ สามเหลี่ยมกลิ้งจากยอดเขาหลายรอบ และนอนนิ่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ มีสิ่งของสิ่งหนึ่งมาเรียกสามเหลี่ยมให้ตื่น สามเหลี่ยมตื่นขึ้นและตกใจมาก เมื่อมองเห็นสิ่งที่อยู่ข้างหน้าเป็นสี่เหลี่ยม สามเหลี่ยมจึงเล่าเรื่องตามหาพ่อแม่ให้กับสี่เหลี่ยมได้ฟัง สี่เหลี่ยมรู้สึกสงสารสามเหลี่ยม จึงชวนไปนอนพักที่บ้านด้วยกัน รุ่งเช้า สี่เหลี่ยมจึงอาสาพาสามเหลี่ยมตามหาพ่อกับแม่ ทั้งสองออกเดินทางเป็นเวลาหลายวัน แต่ก็ยังไม่พบพ่อแม่ของสามเหลี่ยม บางครั้งสามเหลี่ยมเหนื่อยล้า สี่เหลี่ยมก็จะให้สามเหลี่ยมขี่หลัง และสามเหลี่ยมกับสี่เหลี่ยมก็เดินทางไปถึงริมแม่น้ำแห่งหนึ่ง ทันใดนั้นเอง สามเหลี่ยมก็ร้องตะโกนออกมาด้วยความดีใจ นั่นไง พ่อกับแม่ของฉัน ดีใจจัง เราเจอพ่อกับแม่ของเธอแล้ว แล้วเราจะข้ามแม่น้ำไปหาพ่อกับแม่ของเธอยังไงดีล่ะ ฉันขอขี่หลังของเธอแล้วกันนะ ทำไมล่ะ เราจะได้กลายเป็นเรือน้อย ล่องลอยไปหาพ่อกับแม่ของฉันยังไงล่ะ พ่อแม่สามเหลี่ยมดีใจมากที่ได้เจอกับลูกสามเหลี่ยม พ่อของสามเหลี่ยมขอบคุณสี่เหลี่ยมที่ช่วยสามเหลี่ยมตามหาพ่อแม่จนเจอ สี่เหลี่ยมช่วยสามเหลี่ยมตามหาพ่อแม่จนเจอ สี่เหลี่ยมจึงขอตัวกลับบ้าน สี่เหลี่ยมรู้สึกเศร้ามากที่ต้องจากสามเหลี่ยมไป เธอจะอยู่กับเราก็ได้นะ ฉันอยู่กับครอบครัวเธอได้จริงๆหรอ สี่เหลี่ยมถามด้วยความตื่นเต้นและดีใจมาก ได้สิ เราจะได้เป็นครอบครัวเดียวกัน ตั้งแต่นั้นมา ครอบครัวสามเหลี่ยมก็มีสมาชิกใหม่เพิ่มขึ้น สี่เหลี่ยมอยู่กับครอบครัวสามเหลี่ยมด้วยกันอย่างมีความสุข หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานของครูปามจบลงไปแล้วนะคะ วันนี้ค่ะคุณครูปามมีคำถามมาฝากเด็กๆ1ข้อนั่นเอง ถ้าเด็กๆมีรูปสามเหลี่ยมอยู่1รูป เด็กๆอยากแปลงร่างรูปสามเหลี่ยมเป็นรูปอะไรคะ และเพราะอะไร เก่งมากๆเลยค่ะ เราสามารถแปลงร่างรูปสามเหลี่ยมได้เยอะแยะมากมายเลย และกิจกรรมหลังเล่านิทานของครูปามวันนี้ค่ะ คุณครูปามจะให้เด็กๆนำรูปเลขาคณิตมาติดลงบนกระดาษ จากนั้นใช้ปากกาเมจิก ดินสอ สี ที่เด็กมีอยู่ที่บ้าน นำมาวาดต่อเติมให้เกิดภาพตามจินตนาการ และตามความสนใจของเด็กๆได้เลยนะคะ และเด็กๆอย่าลืมถ่ายรูปมาทาง Microsoft Teams ให้คุณครูปามดูด้วยนะคะ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังนิทานจบลงไปแล้วนะคะ และได้ทำกิจกรรมไปแล้ว วันนี้มีใครจำได้ไหมนะ ว่าเด็กๆได้ฟังนิทานมีชื่อเรื่องว่าอะไร เก่งมากๆเลยค่ะ มีชื่อเรื่องว่าสามเหลี่ยมผจญภัยนั่นเอง และมีใครจำได้ไหมคะ ว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในนิทานเป็นอย่างไร เก่งมากๆเลยค่ะ คือเจ้าสามเหลี่ยมใช่ไหมคะ โหโดนพายุพัด และไปเจอกับเพื่อนใหม่ เอ๊ะมีใครจำได้ไหมคะ ว่าเพื่อนใหม่ของเจ้าสามเหลี่ยมมีใครบ้าง เก่งมากๆเลยค่ะ นั่นก็คือวงกลมแล้วก็สี่เหลี่ยมนั่นเอง ค่ะวันนี้กิจกรรมของครูปามก็จบลงไปแล้วนะคะ โหเด็กๆเก่งมากๆเลยค่ะสำหรับวันนี้คุณครูปามขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย แล้วพบกันใหม่นะคะ